ในช่วงเวลาที่โลกทั้งโลกกำลังจับตามองความเปลี่ยนแปลงด้านอาวุธและเทคโนโลยีการทหาร ประเทศไทยก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับนานาชาติอีกครั้งด้วยการเปิดตัวสิ่งที่ถูกเรียกว่า ขุมพลังใหม่ ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนนี่ไม่ใช่เพียงการนำเสนออาวุธหรือยุทโธปกรณ์ชนิดใหม่ แต่คือการยกระดับขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ที่เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความมั่นคงและการป้องกันประเทศที่อาศัยองค์ความรู้และนวัตกรรมที่พัฒนาเองในประเทศ ความจริงแล้วแนวคิดเรื่องการสร้างอาวุธหรือระบบขับเคลื่อนใหม่ๆไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืนหากแต่สะสมมาตั้งแต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา กองทัพไทยได้วางรากฐานงานวิจัยด้านพลังงาน เทคโนโลยี การขับเคลื่อนและระบบอาวุธที่ทันสมัยโดยความร่วมมือของหน่วยงานวิศวกรรมกลาโหม มหาวิทยาลัยรวมถึงบริษัทเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญ จนกระทั่งปีนี้ได้เผยโฉมสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตะลึง ขุมพลังใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการทหารและการป้องกันประเทศในอนาคต ลักษณะเด่นที่สุดก็คือระบบขับเคลื่อนพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดเชื้อเพลิงแต่ให้กำลังมากกว่าระบบเดิมหลายเท่า สามารถใช้ได้ทั้งในยานเกราะรถถังไปจนถึงโดรนทางยุทธวิธีและแม้แต่เรือรบขนาดกลาง นั่นหมายความว่าประเทศไทยกำลังปลดล็อกข้อจำกัดเดิมๆที่เคยต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ เมื่อภาพการสาธิตถูกเผยแพร่โลกได้เห็นยานเกราะรุ่นต้นแบบที่ติดตั้งระบบขับเคลื่อนใหม่นี้ เคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูงเสถียรภาพยอดเยี่ยมและที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการทำงานต่อเนื่องยาวนานกว่าปกติหลายชั่วโมงโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง นักวิเคราะห์ทางการทหารจากต่างประเทศถึงกับกล่าวว่า นี่คือจุดเปลี่ยน เพราะระบบขับเคลื่อนแบบใหม่นี้สามารถทำให้กองทัพเคลื่อนกำลังได้รวดเร็วและยืดหยุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายประเทศมหาอำนาจเริ่มตั้งคำถามว่าไทยทำได้อย่างไร ทั้งที่ไม่มีโครงการวิจัยระดับพันล้านดอลลาร์เหมือนกับชาติมหาอำนาจ แต่คำตอบอยู่ที่ความตั้งใจจริงและการบูรณาการงานวิจัยอย่างเป็นระบบ อีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกตกตะลึงคือ ขุมพลังใหม่นี้ไม่เพียงแต่ใช้เชื้อเพลิงธรรมดาเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบมาให้สามารถผสมผสานกับพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง หรือแม้แต่การใช้เชื้อเพลิงชีวภาพที่ผลิตได้ในประเทศ ระบบนี้ถูกเรียกว่าไฮบริดยุทธศาสตร์ ซึ่งถือเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมาก เพราะนอกจากลดการพึ่งพาน้ำมันจากต่างชาติแล้ว ยังช่วยให้การปฏิบัติการทางทหารมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เช่นเมื่อเกิดวิกฤตด้านพลังงานหรือเส้นทางลำเลียงน้ำมันถูกปิดกั้น กองทัพก็ยังสามารถเคลื่อนกำลังได้อย่างต่อเนื่อง ภาพการทดสอบยังเผยให้เห็นการนำระบบนี้มาติดตั้งในโดรนโจมตีระยะไกล ที่สามารถบินได้ยาวนานกว่าปกติหลายชั่วโมง ทำให้ไทยมีความสามารถใหม่ในการลาดตระเวนและป้องกันน่านฟ้าโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ ระบบโดรนที่ใช้ขุมพลังใหม่นี้ยังทำงานเงียบขึ้นมาก ลดการตรวจจับจากเรดาร์และอุปกรณ์ตรวจจับความร้อน สร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีในสนามรบจริง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าขุมพลังใหม่นี้อาจถูกพัฒนาไปสู่การใช้งานทางเรือ โดยเฉพาะเรือฟริเกตขนาดเล็กหรือเรือตรวจการเร็วที่จะมีสมรรถนะสูงกว่าเดิมหลายเท่า สามารถออกปฏิบัติการในทะเลได้ยาวนานโดยไม่ต้องเข้าฝั่งบ่อยครั้ง ซึ่งนั่นหมายถึงการเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันน่านน้ำไทยและเส้นทางเศรษฐกิจทางทะเลที่สำคัญ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งใหญ่ก็ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานธรรมดาก็คือ นี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นมาแสดงศักยภาพว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ แต่สามารถเป็นผู้สร้างผู้พัฒนาและผู้คิดค้นสิ่งใหม่ที่โลกยังไม่เคยเห็นมาก่อน การเปิดตัวขุมพลังใหม่นี้จึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ทางการทหาร แต่ยังสะท้อนถึงความมั่นใจทางเศรษฐกิจและความพร้อมที่จะยืนหยัดบนเวทีโลกในฐานะประเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยี แม้หลายประเทศจะสงสัยว่าไทยมีทรัพยากรเพียงพอหรือไม่ แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดจะเห็นว่าการลงทุนครั้งนี้ไม่ได้เพียงมุ่งไปที่การผลิตอาวุธ แต่ยังเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานสะอาดและการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ สิ่งเหล่านี้จะสร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในระยะยาว ไม่เพียงเพื่อกองทัพแต่เพื่อประชาชนด้วย สื่อมวลชนต่างประเทศรายงานด้วยความตกตะลึงว่าประเทศไทยกำลังใช้กลยุทธ์ เทคโนโลยีคู่ขนาน ซึ่งหมายถึงการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารและพลเรือนไปพร้อมกัน ผลงานวิจัยที่เกิดขึ้นสามารถนำไปใช้กับยานยนต์พลเรือน เครื่องจักรการเกษตร หรือแม้แต่การขนส่งสาธารณะในเมืองใหญ่ ขุมพลังใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือของกองทัพ แต่เป็นต้นแบบแห่งอนาคตของประเทศ นักวิชาการไทยยังกล่าวด้วยว่าการสร้างขุมพลังใหม่นี้คือการสานต่อแนวคิดความมั่นคงแบบองค์รวม เพราะในยุคที่ความท้าทายไม่ได้มาจากสงครามอย่างเดียว แต่ยังมีภัยธรรมชาติวิกฤตพลังงานและภัยพิบัติอื่นๆ ประเทศจำเป็นต้องมีระบบที่สามารถตอบสนองได้ทุกสถานการณ์ และขุมพลังใหม่นี้คือคำตอบเพราะสามารถปรับใช้ได้ทั้งในสนามรบและในสถานการณ์กู้ภัยหรือช่วยเหลือประชาชน หากมองย้อนกลับไปจะเห็นว่าเส้นทางที่ไทยเดินมาถึงจุดนี้ไม่ง่ายเลย ตั้งแต่การเริ่มต้นวิจัยที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นไปไม่ได้ จนถึงการทดสอบที่ต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย ทั้งงบประมาณที่จำกัดเทคโนโลยีที่ต้องสร้างขึ้นใหม่เกือบทั้งหมด และการหาทางออกด้วยนวัตกรรมที่เป็นของคนไทยเอง แต่เมื่อผลสำเร็จปรากฏโลกก็ได้เห็นว่าไทยมีศักยภาพที่แท้จริง การเปิดตัวครั้งนี้ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ต่อเยาวชนและนักวิจัยไทย ว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องอยู่เบื้องหลังประเทศอื่นๆ ตลอดไปแต่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้ริเริ่มและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากทำงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นี่จึงเป็นมากว่าการเปิดตัวอาวุธ แต่คือการประกาศว่าไทยกำลังสร้างอนาคตด้วยสองมือของตัวเอง เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วโลก หลายประเทศเริ่มติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม บางประเทศถึงขั้นแสดงความสนใจที่จะร่วมลงทุนหรือซื้อลิขสิทธิ์การผลิตเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในประเทศตนเอง ซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นจริงไทยอาจไม่เพียงแค่มีขุมพลังใหม่สำหรับกองทัพ แต่ยังกลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีด้านพลังงานและการทหารรายสำคัญของภูมิภาค สำหรับประชาชนไทยนี่คือความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งที่จะเห็นประเทศเล็กๆสามารถสร้างสิ่งที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน และทำให้มหาอำนาจต้องหันกลับมามองด้วยความสนใจ การเปิดตัวขุมพลังใหม่นี้จึงอาจถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารไทยว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าไทยไม่ได้เพียงแต่ป้องกันตนเอง แต่กำลังมุ่งสู่การสร้างสมดุลใหม่ในภูมิภาค และที่สำคัญที่สุดคือการประกาศต่อโลกว่า ขุมพลังใหม่ของไทยคืออนาคตที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และนี่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากที่การเปิดตัวขุมพลังใหม่นี้ถูกเผยแพร่ออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เสียงฮือฮาในสื่อเท่านั้น แต่ยังเกิดแรงสั่นสะเทือนในเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ หลายประเทศเริ่มประเมินใหม่เกี่ยวกับศักยภาพของกองทัพไทย เพราะก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ยังมองว่าไทยเป็นผู้บริโภคอาวุธจากต่างชาติ มากกว่าจะเป็นผู้ผลิตแต่การเปิดตัวครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าไทยมีทั้งสมอง ทรัพยากรบุคคลและระบบที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ที่มหาอำนาจยังไม่กล้าเปิดเผยต่อสาธารณะ การปรากฏของขุมพลังใหม่นี้จึงเป็นเหมือนการพลิกบทบาทของไทยจากผู้ตาม ไปสู่ ผู้สร้าง บนเวทีโลก การที่ไทยสามารถพัฒนาระบบขับเคลื่อนพลังงานที่เป็นไฮบริดเชิงยุทธศาสตร์ได้สำเร็จนั้นสะท้อนถึงการจัดการทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เพราะไม่ใช่เพียงการลงทุนเงินมหาศาล แต่คือการใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์และการบูรณาการงานวิจัยที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์เข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือเทคโนโลยีที่ไม่เพียงทันสมัย แต่ยังตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของประเทศ ไทยรู้ว่าตนเองไม่มีทรัพยากรไร้ขีดจำกัดเหมือนชาติมหาอำนาจ แต่สิ่งที่ไทยมีคือความยืดหยุ่น การมองการไกลและความสามารถในการคิดนอกกรอบ การสาธิตที่สร้างความตื่นตะลึงมากที่สุดคือการนำระบบใหม่นี้ไปทดสอบกับยานเกราะที่วิ่งบนภูมิประเทศทุรกันดาร ความลาดชันสูงและเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนตม แต่ยานต้นแบบกลับวิ่งได้อย่างมั่นคง มีแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังจนสามารถลากน้ำหนักเกินมาตรฐานได้โดยไม่สะดุด แถมยังประหยัดเชื้อเพลิงอย่างน่าทึ่ง วิศวกรไทยอธิบายว่าความลับอยู่ที่การผสมผสานพลังงานไฟฟ้ากับเชื้อเพลิงชีวภาพในสัดส่วนที่เหมาะสม ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มแรงบิดและความเร็ว แต่ยังทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ร้อนจัดจนเกินไป สื่อญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ถึงกับออกบทวิเคราะห์ว่า หากไทยสามารถผลิตระบบนี้ในเชิงพาณิชย์ได้จริง ก็อาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดเทคโนโลยีการทหารระดับโลก เพราะหลายประเทศกำลังมองหาทางเลือกใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาอาวุธจากชาติมหาอำนาจซึ่งมักมีเงื่อนไขผูกพันด้านการเมือง ขุมพลังใหม่ของไทยจึงอาจกลายเป็นตัวเลือกที่สามที่มีเสน่ห์สำหรับประเทศกำลังพัฒนา นอกจากความเหนือชั้นด้านสมรรถนะแล้ว สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทึ่งก็คือการออกแบบที่เน้นการซ่อมบำรุงง่าย ไม่ซับซ้อนเหมือนเทคโนโลยีตะวันตก ซึ่งบางครั้งต้องใช้ชิ้นส่วนที่หายากและราคาสูง ระบบไทยออกแบบมาให้ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตได้เองในประเทศเป็นหลัก ลดต้นทุนและทำให้สามารถซ่อมได้แม้ในพื้นที่ห่างไกล นี่คือแนวคิด ความยั่งยืนทางยุทธวิธีที่ประเทศเล็กๆควรมี อีกด้านหนึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ยังเปิดประตูสู่การสร้างเครือข่ายวิจัยระหว่างประเทศ มีข่าวว่ามีมหาวิทยาลัยจากยุโรปและเอเชียหลายแห่งสนใจที่จะร่วมมือกับไทยเพื่อพัฒนาขุมพลังนี้ต่อไป โดยเฉพาะในมิติการใช้พลังงานสะอาด หากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงไทยอาจก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมพลังงานทางทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงสะท้อนจากภาคประชาชนก็น่าสนใจเช่นกัน หลายคนมองว่าการลงทุนของกองทัพครั้งนี้ไม่ใช่การสิ้นเปลืองเหมือนในอดีต แต่กลับเป็นการลงทุนที่สามารถต่อยอดสู่ภาคพลเรือน ไม่ว่าจะเป็นการนำระบบพลังงานไปใช้ในรถโดยสารสาธารณะ รถบรรทุกขนส่ง หรือแม้แต่เครื่องจักรทางการเกษตร หากทำสำเร็จประชาชนจะได้ประโยชน์โดยตรงในรูปแบบของค่าเชื้อเพลิงที่ถูกลง และสิ่งแวดล้อมที่สะอาดขึ้น สิ่งที่ยิ่งทำให้โลกสนใจคือความเป็นไปได้ในการนำขุมพลังใหม่นี้ไปผนวกเข้ากับเทคโนโลยีอาวุธที่ไทยกำลังพัฒนาอยู่แล้ว เช่นโครงการอากาศยานไร้คนขับ เรือนอสวรรค์ หรือระบบต่อต้านโดรน ซี ยู เอ วี หากขุมพลังใหม่นี้สามารถทำให้โดรนบินได้นานขึ้น ควบคุมง่ายขึ้นและตรวจจับได้ยากขึ้นนั่นย่อมหมายถึงความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่คู่แข่งในภูมิภาคไม่อาจมองข้าม ผู้สังเกตการณ์บางรายถึงกับเปรียบเทียบว่าการเปิดตัวขุมพลังใหม่นี้ของไทยเหมือนกับ Sputnik Moment ของประเทศเล็กๆ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการโชว์เทคโนโลยี แต่คือการเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นของโลกที่มีต่อไทย จากประเทศผู้บริโภคสู่ประเทศผู้สร้างแรงบันดาลใจ ในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศนักวิเคราะห์เชื่อว่าขุมพลังใหม่นี้จะกลายเป็นเครื่องมือเจรจาต่อรองที่สำคัญ ไทยจะมีน้ำหนักมากขึ้นบนโต๊ะเจรจาด้านความมั่นคง เพราะประเทศที่ต้องการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ย่อมต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับไทย นี่คือพลังอ่อนเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่ต้องใช้ปืนใหญ่หรือขีปนาวุธ แต่ใช้ความรู้และนวัตกรรมเป็นเครื่องมือ เมื่อมองในระยะยาว สิ่งนี้อาจเป็นก้าวแรกขององค์การสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ยั่งยืน หากไทยสามารถสร้างเครือข่ายการผลิต การวิจัยและการส่งออกได้สำเร็จก็อาจตามรอยประเทศที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อน เช่นเกาหลีใต้หรืออิสราเอลที่เริ่มจากประเทศเล็กแต่ปัจจุบันกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ของโลก ดังนั้นการเปิดตัวขุมพลังใหม่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงการเพิ่มศักยภาพกองทัพ แต่คือการสร้างรากฐานให้ประเทศก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือโลกยังไม่รู้เลยว่าขุมพลังนี้มีขีดจำกัดแค่ไหน อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่กำลังรอวันเผยโฉม